ก็สมมติหนูเลิกเรียนบ่ายสามก็จะกลับมาที่บ้านแล้วก็เล่นเกมสี่โมงถึงหกโมงพี่ชายเลิกงานกลับมาเขาก็จะเป็นคอมของเขาเขาก็จะเล่นตีสองหนูก็คลานลงมาเล่นต่อถึงเช้าแล้วก็ไปเรียนต่อ ไม่นอนก็เลยมีช่วงหนึ่งที่ติดขนาดนั้น เพื่ออยากเล่นค่ะเอาจริงก็เป็นเพราะบางทีก็อาจจะมีเรื่องเครียดหรือว่าเอ้ยอยากคุยกับเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ทำให้หนูเครียดเลยนะเกมอะทำให้หนูรู้สึกแบบหัวร้อนมาก <laughs> happy อะเวลาเล่นมัน happy แล้วบางทีหนูก็เล่น happy จนแบบ เช้าไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไม่ดีนะคะทุกคนแต่ว่าแบบว่ามันติดลมอะไรเงี้ย เป็นหนูว่ามันเป็น คือหัวร้อนมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ผ่อนคลายอะคือแบบ เราก็ได้ <laughs> มันก็ถือว่าแบบเป็นการได้แบบปลดปล่อยเออแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันก็เป็น เรื่องธรรมดาของการเล่นเกมอยู่แล้วการหัวร้อนอะหนูไม่ได้มีใครเล่นเกมแล้วมันจะไม่หัวร้อนได้เลยหรือเปล่าอะมันก็ต้องมีจุดที่เราไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบสะบัดออกมา <laughs> แบบโหอะไรอะไรเงี้ย หนูอะเป็นพวกหัวร้อนแล้วร้องไห้ มันต้องแบบมีคนว่าเราด้วยนะ มันเสียใจที่แบบว่าเราทำให้เขาลำบากอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ร้องแบบสะอึกสะอื้นอะมันเป็นร้องแบบ น้ำตามันไหลแมะออกมากำจัดยังไงอ๋อหนูก็เงียบๆค่ะเงียบๆแล้วก็ออกจากเกมเปิด YouTube แล้วกลับมาเล่นใหม่ เอาจริงๆหนูเคยอยากเป็นนักกีฬา e-sport มากๆคือช่วงที่หนูติดเกมเลยหนูคิดว่าหนูจะไม่เรียนแล้ว <laughs> หนูจะเป็นนักกีฬา คิดจริงเลยเพราะว่าแบบว่ามีช่วงนั้นคือมันมีแข่งที่เยอรมันหนูก็ดูไว้หนู เฮ้ยถ้าเราเป็นผู้หญิงแบบว่าคนเดียวอ่ะไปอยู่ในสนามแข่งแบบอุ้ยโคตรเท่เลย <laughs> แต่ว่ารู้ตัวเองว่าเอ้ยตัวเองไม่ได้เก่งนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าล้มเลิกไปมันดีนะที่แบบว่าคนเริ่มยอมรับให้มันเข้ามาเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเพราะว่าแบบอย่างเพื่อนหนูหลายคนเลยแบบว่าเป็นทั้งนัก cast เกมแล้วก็เป็นนักแข่งเกมอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็แบบมีประโยชน์เหมือนกันนะแบบว่ามันก็กลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งแบบดีใจที่แบบคนส่วนใหญ่เริ่มยอมรับมันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ การเป็นไอดอลก็คือทำได้หลายอย่างจริง คือมันไม่ได้ fix มาว่าเราเป็นนักร้อง ไม่ได้ fix มาว่าเป็นนักแสดงเป็นดารา มัน fix ว่าเป็นไอดอลก็คือมีงานอะไรเราก็ทำ <laughs> งานหลักจริงๆก็คือการพัฒนาตัวเอง เอาจริงมันก็เหมือนศิลปิน ใช่ มันคือศิลปิน แต่ว่าก็จะมีหลายงานเข้ามา เช่นถ่ายแบบบ้าง มีเดินแบบ มีถ่ายหนัง ถ่าย เอ็ม วี เหมือนเราต้องเจอทุกอย่างที่อาชีพหนึ่งเจอ แต่เราได้เราได้หลายอาชีพอะเหมือนทุกอย่างมันเข้ามาหาเรา แล้วก็แบบว่า ได้รับการโจมตีเยอะค่ะ กดดันนิดนึง ทำอะไรก็จะโดนว่าอะไรอย่างนี้ คือถ้าหนูผิดจริงๆ หนูก็จะยอมรับแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ดูว่าแบบเอ้ยเรามีข้อเสียอะไรที่ทำให้แบบคนถึงโจมตีเราแบบนี้ แล้วก็อ่านนะคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์ดีเราก็อ่านอะคือหนูเป็นคนชอบอ่านมากเป็นคนชอบเสพโซเชียลมาก คือมีช่วงหนึ่งที่หนูแบบไม่สามารถเลยอะแบบคืออ่านโซเชียลแบบเจอแต่คอมเมนต์ว่าหนูแบบว่าโหร้องห่มร้องไห้สองสามวันแบบว่าไม่ไหวไม่ไหวมากๆอย่างรุ่นพี่ในวงเขาก็มาบอกว่าลองคิดดูนะว่าถ้าเขามาพูดคำเนี้ยต่อหน้าเขาไม่กล้าหรอกเขาอยู่แค่หน้าโทรศัพท์เขาก็สามารถพิมพ์ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ ทำไมเราต้องมาชินอะไรกับแบบเนี้ย <laughs> ทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่ามันคงยากค่ะคือมัน เปลี่ยนไปเยอะแล้วอะคือการที่จะทำให้ทุกคนกลับมาแบบเลิกบูลลี่อะยากมากอะไม่เข้าใจคือแบบว่ามันมีคนพูดเยอะมากเลยนะเห็นแบบหลายบทความมากๆอะแต่ว่าแบบมันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆหนูก็แบบงงว่าทำไมคนเขาถึงแบบอ่านแล้วเขาไม่ได้อะไรเลยเหรออะไรเงี้ยคือมันมีแบบหลายบทความมากที่เขาเขียนว่าเออมันไม่ดีนะมันแบบยังไงมันทำให้แบบคนคนนึงต้องแบบแบกรับอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าเขาก็ไม่หยุดทำมันก็มีคนที่ไม่หยุดทำหนูว่ายากมากที่จะแบบว่า ให้เขาเลิก เยอะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นไม่รู้หนูคิดไปเองหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่าหนูอะความคิดโตขึ้นแบบว่าเวลากลับไปฟังปัญหาที่ครอบครัวมีอะรู้สึกว่าหนูแบบมีข้อคิดเห็นที่จะพูดอะคือตอนเด็กๆก็คือทำไมอะทำไมมันคืออะไรเหรอคืออะไรเหรอแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแบบ แนวคิดของเราที่แบบอยากเสนอไปแบบเอ้ยทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างงี้หนูว่ารู้สึกเองนะว่าแบบ ที่บ้านรู้สึกเชื่อใจหนูมากขึ้นแบบว่าให้หนูมาอยู่คนเดียวที่นี่แล้วก็แบบหนูไม่ต้องขอเงินพ่อแม่แล้วหนูแบบว่าอยู่อยู่ด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าได้รับโอกาสหลายอย่างซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับแล้วรู้สึกว่าการที่เราได้ประสบการณ์มากๆมันก็ทำให้เราเหมือนมีความคิดใหม่เข้ามาในหัวเรื่อยๆทำให้เราโตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสูงสุดของเราคืออะไรเราแค่พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเพราะว่าเราจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้เราได้เกิดแนวคิดใหม่ๆ ก็คือการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ